สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ๊นะคะ ที่ช่องวาดรูปง่ายๆสไตล์พี่อุ๊นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาวาดรูปตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ บนเตาแพนเค้กของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาวาดตัวการ์ตูนน่ารักกันนะคะ เรามา checklist กันก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ของเราเตรียมพร้อมแล้วหรือยังนะคะ
อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะคะ ก็เตาแพนเค้กนะคะ ไม้พายยางซิลิโคนค่ะ แป้งแพนเค้กผสมสีผสมอาหารใส่ขวดให้เรียบร้อยนะคะ จานสำหรับใส่แพนเค้กที่เราวาดเสร็จแล้วนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือแบบการ์ตูนที่น้องๆต้องการจะวาดนะคะ ถ้าน้องๆเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาวาดแพนเค้กการ์ตูนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่อุ๊จะมาวาดรูปไดโนเสาร์ T-rex ให้น้องๆดูนะคะ พี่อุ๊เชื่อว่าพอน้องๆเห็นภาพปุ๊บก็รู้เลยว่าตัวนี้ชื่อว่า T-rex นะคะ ระหว่างที่วาดนะคะ พี่อุ๊ก็จะเล่าเกี่ยวกับประวัติเชิงลึกของ T-rex หรือว่า Tyrannosaurus นะคะ ชื่อเต็มของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นถือว่าเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆ ชื่อดังของวงการไดโนเสาร์เลยนะคะ Tyrannosaurus หรือ Tyrannosaurus หรือว่า T-rex นะคะ แปลว่ากิ้งก่าทรราชนะคะ มาจากภาษากรีกนะคะ เป็นสกุลหนึ่งของไดโนเสาร์ประเภทเทอโรพอดนะคะ ชนิดเดียวที่เป็นที่รู้จักในสกุลนี้คือ Tyrannosaurus Rex นะคะ หรือว่า T-rex นั่นเองนะคะ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่นะคะ มีถิ่นอาศัยตลอดทั่วตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกานะคะ ซึ่งกว้างกว่าไดโนเสาร์วงเดียวกันนะคะ ไทแรนโนทอรัสนะคะ อาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลายหรือประมาณ หกสิบแปดถึงหกสิบห้า ล้านปีมาแล้วนะคะ เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์พวกสุดท้ายนะคะ และ T-rex เกี่ยวข้องกับนกจำพวกนกนักล่าอย่างเช่น นกอินทรีหรือว่าเหยี่ยวนะคะ ซึ่งมีชีวิตอยู่ก่อนการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งที่สามในยุคครีเทเชียสนะคะ T-rex เป็นสัตว์กินเนื้อเดินสองขา มีกะโหลกศีรษะที่ใหญ่ และเพื่อสร้างความสมดุลนะคะ มันจึงมีหางที่น้ำหนักมาก มีขาหลังที่ใหญ่และทรงพลังนะคะ แต่กลับมีขาหน้าที่มีขนาดเล็กนะคะ แต่มีสองกรงเล็บที่คมมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีไดโนเสาร์กินเนื้อชนิดอื่นที่มีขนาดใหญ่กว่า T-rex นะคะ แต่มันก็มีขนาดใหญ่ที่สุดสำหรับไดโนเสาร์ในวงศกุลเดียวกัน และเป็นหนึ่งในผู้ล่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนพื้นพิภพเลยนะคะ ในยุคสมัยของ T-rex นะคะ ยังมีนักล่าขนาดใหญ่ชนิดอื่นอีกนะคะ แต่ว่า T-rex เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในทวีปอเมริกาเหนือนะคะ เหยื่อของมันเช่น แฮโดรซอร์และเซราทอปเซียก็เป็นเหยื่อของมันทั้งนั้นเลยนะคะ ถึงแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าโดยพื้นฐานแล้วนะคะ ไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ หรือว่า T-rex เนี่ยเป็นสัตว์กินซาก การถกเถียงในกรณีของ T-rex ถือว่าเป็นนักล่าหรือว่าสัตว์กินซากนั้นนะมีมานานมากนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ แต่ว่า T-rex นั้นนะคะ ล่าเหยื่อตัวเดียวหรือล่าเป็นฝูงเป็นครอบครัวหรือกินซาก อันนี้ก็ยังไม่มีข้อยุตินะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ T-rex นะคะ หรือ Tyrannosaurus Rex ของเราเนี่ยโด่งดังในฐานะไดโนเสาร์กินเนื้อตัวใหญ่ที่สุดใน Jurassic Park และ Jurassic World ของเรานั่นเองใช่ไหมคะ น้องๆจำได้ไหมคะ ถ้าน้องๆเคยดู Jurassic World Jurassic Park นะ พี่อุ๊นะตกใจทุกทีเลยเวลาที่ T-rex เขาเดินออกมานะคะ ตึงตึงตึงนะคะ คือแบบเป็นผู้ชนะตลอดกาลจริงๆนะคะ นะระหว่างนี้นะคะ รอแป้งสุกอีกหนึ่งครั้ง และก็ใช้ไม้พายางซิลิโคนค่อยๆเสาะขอบนะคะ และก็กลับด้านนะคะ T-rex ที่แบบแบ๊วๆน่ารักของพี่อูนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแนวน่ารักนะจ๊ะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนุกไหมคะ วาดรูปแพนเค้กการ์ตูนกับพี่อูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆชื่นชอบนะคะ พี่อูนะคะ ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่อง YouTube วาดรูปง่ายๆ สไตล์พี่อูกันด้วยนะคะ พี่อูมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ วาดรูปง่ายๆนะคะ กับพี่อูนะคะ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับนะคะ เทคนิคพื้นฐานสำหรับน้องๆ หรือว่าผู้ปกครองนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นวาดรูปแพนเค้กการ์ตูนนะคะ พี่อูมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แจกฟรีนะคะ โหลดได้เลยนะคะ วันนี้พี่อูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ